พออกก็แน่นขึ้นมาแล้วอกก็ไงแล้ว ลูกปากผสมอยู่พุ่น
สาม
สวัสดีค่ะ อยู่กับเจสซี่นะคะคอกควายงามฟาร์มฮักนะคะ ของเฮานะคะเมื่อนี้เฮาอยู่กับ ทะเลทอง นะคะ ทะเลทองบารมีแสนล้านนะคะ ตอนนี้นะคะ เนื้อหนังเริ่มมาแล้วค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เฮา นะคะเฮาแบบ เฮาขุนไปนิดนึงนะคะ คือตอนนี้ตรงช่วงคอค่ะ เริ่มมาแล้วเนาะ เหลือแต่ช่วงท้าย ตอนนี้ พร้อมที่จะ ไปโชว์ตัวงาน ชัยภูมิด้วยค่ะ งานชัยภูมิ งานขอนแก่น งานสกลนะคะ งานชาตินะคะ เราเจอกันนะคะ ตอนนี้อยู่กับ เดี๋ยวเดินให้ดู หน้าเขาบ่ต้องห่วงค่ะ งามหลาย มาเบื้องหน้าเขาค่ะ มาเบื้องหน้าเขางามงาม ตอนนี้ มีแม่พันธุ์มารอผสมหลายตัวแล้วค่ะ มีโครงการนะคะ เขาโครงการ มีตัวแม่หลายตัวแล้วนะคะ ดูสิ เบื้องหน้าเขา งามหลาย งาม ค่ะจังใดกับพ่อกันนะคะ งานชัยภูมิวันที่15มกราคมนี้ด้วยค่ะ วิทยาลัยการเกษตรนะคะ โอเค
บารมีจะไปเล่นน้ำครับผม ทะเลทอง บารมีแสนล้าน
ตุ๊ดตุ๊ด ที่การรู้ ผมบุกไว้ฟัง แล้วโทรมาเนี่ย ชั่วโมงหนึงเมื่อวานก็มีผมหลับแล้วมีผมวางไว้ข้างผม <laughs> ตื่นขึ้นมา พ่อผู้เดียวไปแม่ เสียเสียเสีย